สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแปลงผักอีกแล้วนะคะ ทำแปลงผักเนี่ย เราจะปลูกอะไรนะ ปลูกหอมแบ่งนะ ตรงนี้ ปีที่แล้วเราเอาปลูกผักกาดหอม งามมากๆเลย ต้นละโลนู่นนะ ต้นโลหรือต้นสองต้นโล บางทีก็สองต้นโลกว่านู่นนะ ตรงนี้งามมากๆเลยนะคะ ปีที่แล้วเราทำ แต่ปีนี้เราจะมาทำหอมแบ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ วันๆหนึ่งก็ขลุกอยู่กับสวนนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเนาะ ไปไม่ทั่วถึงเพื่อนๆ เพื่อนพี่น้องก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะค่ะ ทำคนเดียวเนาะ มันเยอะมากๆจริงๆ จะล้นมืออยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะไปรื้อตรงนั้น จะปลูกอะไรก็ไม่รู้ ผักนี่แหละค่ะ แต่เรายังไม่ได้รื้อมันเลยเนี่ย แต่ตรงนี้เราปลูกแล้ว ปลูกที่เดิมถั่วฝักยาวนะคะ แต่ไก่มันก็มาเขี่ยหมดเลย <laughs> ไก่เพื่อนบ้านเนาะ มันเข้ามาเขี่ยเนี่ย ตอนแรกมันก็สวยงามอยู่นะคะ เอาฟางมาปูไว้นะ แต่พอไก่มันมาเขี่ยของเรา มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เราก็จะมาขุดดินตรงนี้นะคะ ทำแปลงหอมแบ่งนะคะ ตรงนี้เราก็หว่านไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่นะคะ ขึ้นหมดแล้วค่ะ สวยๆนะ นี่เราทำแล้ว นี่ค่ะ เราทำแล้วนะคะ เนี่ย ผักมันขึ้นแล้ว ก็มีผักกาดขาวพื้นบ้าน ผักกวางตุ้ง ผักชี ผักชีลาวนะคะ แล้วก็หอม หอมอะไรอะ่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง เออไม่ใช่ ผักชีไทยเนาะตรงนั้น แล้วก็อะไรอีกตรงนู้น ก็หว่านหลายอย่างค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะนี่นะ วันนี้เราจะมาทำแปลงตรงนี้ เสร็จตรงนี้เราก็จะมารื้อตรงนี้ งานยุ่งงานเยอะนะคะ แต่ก็จะพยายามให้มีเวลาไปหาเพื่อนๆนะคะ ทางโน้นงามมากๆ ทางโน้นนะคะ งามมากๆเลย เขียวๆอยู่ตรงโน้นนะคะ ถึงเวลามีน้อยแต่ก็จะพยายามไปหาเพื่อนๆนะ กลางวันไม่ได้ไปเนาะ ก็เลยจะไปกลางคืนแล้วค่ะ <laughs> อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ้าว ไปทำแปลงผักก่อนนะคะ โอ้ยเขียดก็มีเขียดกระโดดออกไปเลย แร่ก็เยอะนะคะ แร่เหล็กนะคะ แร่เหล็กน้ำพีเนี่ยแร่ทั้งนั้นเลย ดินมันจะแข็งมาก อันนี้เรารดน้ำมันไว้เนาะ ให้มันเปียกก่อนถึงจะขุดได้ค่ะ ช่วงนี้ก็จะไปหาเพื่อนพี่น้องช้าหน่อย เพราะว่าทำงานเยอะค่ะ จะมีช่วงเวลากลางคืนเนาะ แต่จะพยายามไปหาเพื่อนๆให้ได้ค่ะ ที่ไหนที่มันน้ำไม่ถึงมันก็จะแข็ง อย่างนี้นะคะ นี่เป็นแร่เหล็กทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย หินก็มีบ้างนิดหน่อย แต่แร่เหล็กมีเยอะนะคะ ต้องเอาเหล็กดูด เอาแม่เหล็กอะมาดูด เอาแร่ออกอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นปลูกอะไรมันจะไม่งาม จ้า มีอะไรเหรอ อ๋อ สั่งหน่อไม้ ตาได้ อ๋อ จ้า เขาเอาหน่อไม้มาขายให้ หน่อไม้เราก็มี แต่นั่นเป็นหน่อไม้พายเนาะ เราก็จะไปเอาก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆหน่อไม้คายค่ะ 30 บาทโลนึง แต่หน่อไม้ของเราก็มี มันเป็นหน่อใหญ่เนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้คายนะคะ อย่างนี้ค่ะ หน่อไม้ของเราตรงนั้นมันก็ยังขึ้นอยู่นะคะ เห็นมีอยู่ 2-3 หน่อ มันก็ยังขึ้นอยู่นะคะ แต่นี้เขา เห็นเขาโพสต์เนาะก็สั่งเขาเนาะ จะเอามาต้มจิ้มน้ำพริก หน่อเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยนะคะเพื่อนๆ จะเห็นไหมเนี่ยกล้องนี้ ที่ไม่ได้ไถ เราก็จะขุดอย่างนี้ทุกทีเลย ก้อนใหญ่ๆก็ต้องตีมันก่อน เดี๋ยวมันจะแข็งเกิน แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ